If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย
สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
คล็อปทำนายอนาคตมาร์ติเนลลี่ในฐานะกองหน้าดาวรุ่ง เยอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกโรงยกย่องกาเบรียลมาร์ติเนลลี่กองหน้าดาวรุ่งจากอาร์เซนอลว่าเป็นดาวรุ่งผู้มาพร้อมพรสวรรค์อันสูงส่งและจะมีอนาคตยิ่งใหญ่รออยู่เร็วๆนี้แน่นอน บอกตรงๆผมไม่รู้เลยว่าเราจะหาแบ็คขวาที่เล่นได้ยอดเยี่ยมเหมือนเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้จากไหนอีกทั้งเรื่องการผ่านบอลอันแม่นยำทุกรูปแบบไปจนถึงอิทธิพลที่มีต่อรูปเกมอย่างสูงสุดคล็อปเปิดประเด็นกับ ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ดอท คอม แต่ต่อให้เทรนต์เล่นดีแค่ไหนผมก็มักจะได้ยินคนพูดวิเคราะห์ผ่านทีวีหรือตามหน้าสื่ออยู่ดีว่าเขาเล่นเกมรับแย่อย่างโน้นอย่างนี้โดยเฉพาะในเกมที่เราเพิ่งบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้เมื่อวันก่อนซึ่งผมมองว่าพวกคุณกำลังโฟกัสกันผิดจุดไปไกลมากๆเลยล่ะย้ำอีกครั้งนะเทนเล่นได้สุดยอดเท่าที่จะทำไหวแล้วสำหรับเกมยากๆแบบนี้และที่เขาดูปั่นป่วนเวลาเล่นเกมรับพวกคุณต้องดูด้วยว่าคู่ต่อสู้คือใครเจ้าหนูมาร์ติเนลลี่ใช่ไหมบอกเลยนะเด็กคนนี้เป็นกองหน้าดาวรุ่งที่มหัศจรรย์มากและผมสาบานเลยว่าเขากำลังมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่สุดๆรออยู่ในระยะเวลาอีกไม่กี่ปีต่อจากนี้ถ้าหากมาร์ติเนลลี่ไม่โชคร้ายได้รับบาดเจ็บรุนแรงไปเสียก่อนเขาจะกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดและมีความสามารถเพียบพร้อมรอบด้านอย่างแท้จริงแน่นอนว่าการที่ดาวรุ่งสักคนจะเติบโตขึ้นเป็นผู้เล่นระดับท็อปของโลกมันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างทั้งเรื่องการทำงานหนักด้วยความเหมาะสมการสนับสนุนจากสิ่งต่างๆรอบด้านและความมุ่งมั่นปรารถนาจากเจ้าตัวเองซึ่งมาร์ติเนลลี่ยังมีเวลาโลดแล่นอยู่บนวงการลูกหนังอีกประมาณ สิบห้า ปีแต่เจ้าตัวจะยิ่งใหญ่มากๆภายใน ห้า ปีนี้อย่างแน่นอนเบอร์ลี่ลองอีกครั้งทาบยูเว่ขอยืมอดีตแข้งปืนเบอร์ลี่เปิดการเจรจากับยูเวนตุสเพื่อขอยืมตัวแอรอนแรมซี่กองกลางทีมชาติเวลมาร่วมทีมในเดือนมกราคม เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าเบอร์ลี่กำลังพยายามยืมตัวแรมซี่มาเสริมแดนกลางในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นหลังจากได้รับทราบว่ายูเวนตุสเปิดไฟเขียวในการย้ายทีมของกองกลางทีมชาติเวลอย่างเต็มที่แรมซี่ได้รับการยืนยันจากปากเทรนเนอร์แม็กอเลกีมาหลายรอบแล้วว่ากำลังจะอำลายูเวนตุสในเดือนมกราคมนี้แต่อย่างไรก็ตามตลาดซื้อขายเดือนมกราคมเดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายแต่ยังคงไร้วี่แววที่อดีตกองกลางอาร์เซนอลจะเก็บข้าวของออกจากตูริน รายงานข่าวล่าสุดคือความพยายามของเบอร์ลี่ที่จะยืมตัวแรมซี่มาช่วยทีมหนีตกชั้นในพรีเมียร์ลีก แต่ก่อนหน้านี้มิดฟิลด์เลือดเวลเคยตอบปฏิเสธข้อเสนอของเดอะคาเรตมาแล้วเพราะต้องการร่วมทีมที่มีความทะเยอทะยานมากกว่าทีมลุ้นหนีตกชั้น สำหรับกองกลางวัย สามสิบเอ็ด ปี เคยปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ของอาร์เซนอลและย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ไม่ประสบความสำเร็จร่วมกับสามเทรนเนอร์มาริโอ ซารี อันเดียเปโล และคนปัจจุบันแม็กอเลกี เหตุผลหลักคืออาการบาดเจ็บบ่อยครั้งและสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแม็กอเลกี อาตูต้องการเวลา ตอนนี้เขาทำได้ดี เขาเป็นนักเตะคนสำคัญ แม็กอเลกี นายใหญ่ของยูเวนตุส กล่าวถึงอาตูเมโล มิดฟิลด์ชาวบราซิลของทีม หลังเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอล เดอะกันเนอร์ถูกอ้างว่ากำลังเจรจากับตัวแทนของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปี เพื่อย้ายไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมจะปิดตัวลง แต่อย่างไรก็ตาม อลิกีออกมากล่าวยืนยัน ว่าอาตูจะไม่ได้ย้ายออกจากอาริอันอารีนาแม้รายงานข่าวจะเผยว่าจนกว่ายูเวนตุสจะได้นักเตะมาแทนในตำแหน่งนี้ ทีมชุดนี้มันจะยังคงเป็นแบบนี้อลิกีกล่าว อย่าลืมว่าอาตูกลับมาแล้วหลังจากผ่าน ห้า เดือนที่วุ่นวาย เขาต้องการเวลาและตอนนี้เขาก็ทำได้ดี พรสวรรค์ของอาตูไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เขาต้องการบางคนที่อยู่ข้างเขา เมื่ออาตูเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติบราซิลด้วย เขาเป็นนักเตะคนสำคัญ คะแนนความสามารถเด็กปืน ยิงยังไงก็ไม่เข้า ปืนใหญ่หาชัยชนะไม่เจอ ได้แค่เจ้าเบอร์ลี่ศูนย์ต่อศูนย์ แอรันแดมเดล หก คะแนน มีออกมาชกบอลวืดจากจังหวะเตะมุม ดีที่โฮดิ้งยังช่วยเคลียร์บอล ช่วยไว้ได้ทันเวลา พอต้องมีจังหวะเซฟอยู่บ้าง แต่เป็นลูกที่ยิงยัดที่ไม่ได้ยากอะไรนัก กาเบรียลมาเกาเยส หก คะแนน เปลี่ยนมาจับคู่กับโฮดิ้งในตำแหน่งคู่เซนเตอร์ ต้นครึ่งแรกดูลนๆไปหน่อย แต่เล่นๆไปก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และวางบอลยาวข้ามฟากค่อนข้างแม่นยำ ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย รอบโฮดิ้ง หก คะแนน ไม่ต้องเจอกดดันอะไรมาก เบอร์ลี่มากดดันจากลูกกลางอากาศ ซึ่งโฮดิ้งน่าจะชอบกว่าเจอตัวเร็วๆ รวมๆ ก็เลยรับมือได้ไม่ยากอะไร เบนไว้ หก คะแนน ต้องขยับทางออกมาเล่นเป็นแบ็คขวา เพราะโทมิยาสึเจ็บซ้ำ จากที่ฝืนเล่นในเกมกับลิเวอร์พูล แต่ด้วยการที่เขาไม่ใช่แบ็คขวาอาชีพ เลยแทบไม่เห็นไว้จะได้ overlap ขึ้นไปสนับสนุนเกมรุกเท่าไหร่ เคียแรนเทียนี่ หก คะแนน เกมรับทางฝั่งเทียนี่ แทบไม่ได้เจอกดดันอะไรเลย ก็เลยได้สนับสนุนเกมรุกค่อนข้างเยอะ แต่ขาดความไหลลื่นการประสานงานกับมาติเนลลี่ อัลเบิร์ตแซมมี่โลกองก้า ห้าจุดห้า คะแนน เล่นไม่ได้จริงๆ เป็นมาตั้งแต่ เอฟ เอ คัพกับฟอเรสต์ ยิ่งถอยลงมาเล่นตัวต่ำสุดในแผงกลาง โลกองก้าไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรให้กับทีมเลย จังหวะบิวอัพก็ไม่วิ่งอยู่กลางวงล้อมคู่แข่งพลิกบอลหรือออกบอลอะไรไม่ได้สักอย่าง ได้แต่แปะคืนหลังอย่างเดียวเลย มาตินโอเดการ์ดหกคะแนน ครึ่งแรกมีโอกาสได้ยิงในกรอบเขตโทษ แต่ไปติดเท้านิกโป๊ป การที่กลางยืนแบบนี้ทำให้โอเดการ์ดต้องลงมาล้วงบอลขึ้นไปเอง ครึ่งแรกยังพอมีบทบาทบ้าง แต่ครึ่งหลังโอเดการ์ดเงียบไปเลย มีแค่ได้ปั่นฟรีคิกที่ข้ามคานแบบได้ลุ้น เอมิลสมิธโร หกจุดห้า คะแนน สภาพร่างกายน่าจะดีขึ้นกว่าเกมกับลิเวอร์พูล ครึ่งแรกสมิธโรมีบทบาทค่อนข้างน้อย แต่ครึ่งหลังมีบทบาทกับเกมรุกในหลายๆจังหวะ ทั้งมีโอกาสยิงเองและสร้างโอกาสให้เพื่อน บูคาโยซาก้า หกจุดห้า คะแนน จังหวะตัวต่อตัวสามารถเอาชนะตัวประกบอย่างเอริกปีเตอร์ได้ตลอด แต่พอถึงเส้นหลังเปิดมาไม่ถึงเพื่อน ท้ายครึ่งแรกได้โอกาสปั่นโค้งๆ แต่บอลหลุดเสาออกไป ครึ่งหลังได้บอลในกรอบเขตโทษ แต่ซาก้าทำจังหวะสุดท้ายไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร และสมาธิไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กาเบรียลมาติเนลลี่ หก คะแนน เลี้ยงไม่ค่อยผ่านแนวรับของเบิร์นลี่สักเท่าไหร่ ทำได้แค่ตัดเข้ากลาง บางจังหวะก็จะร้อนยิงเองเกินไป ทั้งๆที่เพื่อนอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า การประสานงานกับเทียนี่ก็ยังดูไม่ลงตัว อเลซองเดลากาเซต หกจุดห้า คะแนนกัปตันทีม สามารถเชื่อมเกมพักบอลได้ แต่ปัญหาของลากาเซตคือเวลาที่ทีมต้องการประตู ครึ่งแรกได้เก็บตกจังหวะสอง แต่ยิงติดบล็อก ครึ่งหลังมีโอกาสทองได้ชาร์จจอๆแบบเหลือแต่เสากับตาข่าย แต่ลากายิงบอลหลุดกรอบแบบหน้าเขกกะโหลก ตัวสำรอง เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย หก คะแนน นาที เจ็ดสิบหก แทนสมิธโร เป็นมาแก้เกมตัวเดียวบนมานั่งสำรอง เพราะที่เหลือมีแต่เด็กจากยูยี่สิบสาม เอ็ดดี้ลงมาทางออกไปเล่นริมเส้น ก็พยายามจะพาบอลหมุนๆเข้าไปในเขตโทษ แต่ก็ได้แค่เกือบเท่านั้น ดีแอตแลนติกรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลยังไม่ได้ไปไหนไกลกว่าเดิมเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อน ในการคว้าตัวดูซานวลาโฮวิช และดูเหมือนว่าเอเย่นของนักเตะอาจจะเป็นทางตันในการทำให้ดีลนี้เกิดขึ้น ทางเดวิดออสติน นักข่าวดังจากดีแอตแลนติก บอกว่าวลาโฮวิชคือเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลในตัวเลือกกองหน้า และกำลังพยายามอยู่ พวกเขามีเงินสำหรับที่จะปิดดีลนี้ ถ้าหากมีความเป็นไปได้ โดยเจ้าของทีมพร้อมสนับสนุนเรื่องการอนุมัติเงินสำหรับจ่ายให้กับฟิออเรนติน่า เจมส์นิโคลัส อีกหนึ่งนักข่าวสายอาร์เซนอลของดีแอตแลนติก ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลอยากที่จะได้กองหน้ามาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ แต่ไม่สามารถโละกองหน้าตัวเก่าออกไปได้ ซึ่งอาร์เซนอลมองว่าพวกเขาได้วลาโฮวิชเข้ามาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคม จะช่วยเพิ่มโอกาสในการจบท็อปโฟร์ให้กับทีมได้ในซีซั่นนี้ แต่ถ้าหากพลาดก็มีโดมินิกคาเวอร์เลวินกับอเล็กซานเดอร์อิซักเป็นตัวเลือกรองลงมา แต่อาจจะต้องรอไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ดีลของวลาโฮวิชจากมุมสื่อจากฝั่งอิตาลีกันบ้าง รีพับบิก้าเปิดเผยว่าอาร์เซนอล บรรลุข้อตกลงเรื่องค่าตัวของวลาโฮวิชกับต้นสังกัดฟิออเรนติน่าได้แล้ว และทางกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ค่อนข้างจะพอใจกับข้อเสนอค่าเหนื่อย หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ที่อาร์เซนอลยื่นมาให้ และตอนนี้กำลังพิจารณาเรื่องการย้ายไปอาร์เซนอลอย่างจริงจัง โจบาโรเน่ผู้บริหารของฟิออเรนติน่าได้ปฏิเสธข่าวที่ยูเวนตุสยื่นซื้อวลาโฮวิชเขากล่าวว่า ผมไม่เคยอ่านกาเซต้าเดลโลสปอร์ตเลย ผมได้อ่านข่าวที่ยูเวนตุสสนใจจากทางตูโต้สปอร์ต แต่จริงๆไม่มีข้อเสนอเข้ามา เรามีเพียงพูดคุยกับสโมสรจากต่างแดนเกี่ยวกับวลาโฮวิช ดูซานวลาโฮวิชไม่มีชื่อในเกมที่ฟิออเรนติน่าไปเยือนกายารีในเกมกาโซเซเรียอาเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เนื่องจากเขามีผลตรวจเชื้อเป็นบวก ทางด้านกุนซือของฟิออเรนติน่าบอกว่าสถานการณ์ของวลาโฮวิชยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ขอบคุณกับสปอนเซอร์ของเรา การันตีความชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ ไลน์ แอด แอด อินโก แปดแปด กดที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปได้เลย